เรียนท่านประธานคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ คณาจารย์และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวประภาดาปานขวัญ ขอนำเสนอผลงานวิจัยนาฏศิลป์สร้างสรรค์ชุดพกุล มีรายนามผู้วิจัยดังต่อไปนี้ 1. นางสาวไอรดาผ่องคอนบุรี 2. นางสาวคุณัญญาคงสนอง 3. นายพลดบัวขาว 4. นางสาวตีรัตน์พุทธเสือ 5. นางสาวกัญจนาเกตวิชิต 6. นางสาวจีรวรรณวิชัย 7. นางสาวประภาดาปานขวัญ และ 8. นางสาวสุดาพรรักชาติ อาจารย์ที่ปรึกษา อาจารย์ดร.กัญชพรตันทอง และอาจารย์อาทิตยาเงินแดง การแสดงนาฏศิลป์สร้างสรรค์ชุดพกุลเป็นการแสดงที่เกิด แรงบันดาลใจจากการโปรยดอกพิกุลเงินพิกุลทองในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกที่มีมาแต่โบราณ และมีความเชื่อว่าต้นพิกุลเป็นต้นไม้ชนิดหนึ่งที่อยู่ในสวนของพระอินทร์ ดอกพิกุลจึงเปรียบเสมือนดอกไม้จากสวรรค์สำหรับให้องค์ประธานทรงโปรยในระหว่างประกอบพระราชพิธี ด้วยความเชื่อที่ว่าเจ้านายผู้เป็นองค์ประธานนั้นอยู่ในสภาวะสมมุติเทพที่ได้อุบัติลงมาจากสวรรค์ ผู้วิจัยจึงศึกษาความเป็นมาและความเชื่อของการโปรยดอกพิกุลเงินพิกุลทอง อันเป็นดอกไม้มงคลที่ใช้ในการประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของพระมหากษัตริย์ และนำมาเผยแพร่ให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นค่ะ วัตถุประสงค์ของการวิจัย 1. เพื่อศึกษาความเป็นมาและความเชื่อของการโปรยดอกพิกุลเงินพิกุลทองในพระราชพิธีบรมราชาภิเษก 2. เพื่อสร้างสรรค์การแสดงนาฏศิลป์สร้างสรรค์ชุดพกุล และ 3. เพื่อถ่ายทอดท่ารำให้กับนักศึกษาปริญญาตรีชั้นปีที่ 1 ถึง 3 สาขานาฏศิลป์ไทยศึกษา ภาควิชานาฏดุริยางคศิลป์ คณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี องค์ประกอบของการสร้างสรรค์ เพลงที่นำมาประกอบการแสดงนาฏศิลป์สร้างสรรค์ชุดพกุล เป็นเพลงที่แต่งขึ้นใหม่ เพื่อใช้ในการแสดงนาฏศิลป์สร้างสรรค์ชุดพกุลโดยเฉพาะ และการแสดงนาฏศิลป์สร้างสรรค์ชุดพกุล ได้นำดนตรีไทยและดนตรีสากลมาผสมผสาน ประกอบด้วยเครื่องดนตรีดังนี้ ฆ้องวงใหญ่ ปี่ใน ซอสามสาย ตะโพน ฉิ่ง โหม่ง ระฆัง ระฆังลาว ไวโอลิน ไวโอลา เซลโล เบสฮาร์ป เฟรนช์ฮอร์น ทรอมโบน ทูบา กล็อกเคนสเปล กลองใหญ่ เซเลต้า การแต่งกายนาฏศิลป์สร้างสรรค์ชุดพกุล ช่วงที่ 1 การแต่งกายจะมีลักษณะเป็นสีเงินหรือสีขาวแวววาวดุจดั่งสรวงสวรรค์ ผสมผสานกับความสวยหวานของดอกไม้ ช่วงที่ 2 การแต่งกายจะมีลักษณะเป็นสีเงินและสีทองผสมผสานกันเป็นพิกุลเงินพิกุลทอง และยังคงความสวยหวานและความเป็นมงคลของดอกไม้ การสร้างสรรค์ท่ารำ เป็นการสร้างสรรค์ท่ารำโดยมีการผสมผสานระหว่างนาฏศิลป์ไทยและนาฏศิลป์ร่วมสมัย โดยมีตัวอย่างดังต่อไปนี้ ช่วงที่ 1 สื่อถึงดอกพิกุลบนสรวงสวรรค์ ช่วงที่ 2 สื่อถึงความเป็นสิริมงคล ปลื้มปิติยินดี และมีสัญลักษณ์ภาษามือของผู้พิการที่สื่อถึงพระมหากษัตริย์ ค่ะประโยชน์และคุณค่า 1. ได้ทราบความเป็นมาและความเชื่อของการโปรยดอกพิกุลเงินพิกุลทองในพระราชพิธีบรมราชาภิเษก 2. ได้ชุดการแสดงนาฏศิลป์สร้างสรรค์ชุดพกุล และ 3. เผยแพร่การแสดงในรูปแบบการแสดงนาฏศิลป์สร้างสรรค์ชุดพกุล ลำดับต่อไปขอเชิญทุกท่านรับชมการแสดงนาฏศิลป์สร้างสรรค์ชุดพกุลได้ณบัดนี้ค่ะ